มาลูกทุ่งสแควร์ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง แต่ใจลูกทุ่งแท้มาช่วยกันแชร์แพร่บนโลกออนไลน์ กดไลค์ส่งมาแทนมาลัยแล้วกดหัวใจส่งมาแทนรางวัล ดนตรีเสียงดีแรงมันแดนเซอร์ให้กันสู้กับใจไม่มี ลานบัน มาลูกทุ่งสแควร์ มาลูกทุ่งสแควร์
สวัสดีชาวลูกทุ่งสแควร์นะครับผมจุดนัดพบของคนลูกทุ่งใจกลางกรุงเทพครับผมดีเจบุ๊คเสียงเจ็ดเก้าสิบลูกทุ่งรักไทย
สวัสดีค่ะดีเจไอค่ะ
สวัสดีมิตรรักแฟนลูกทุ่งทุกคนนะฮะ
ใช่แล้วนะคะฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ในวันนี้นะบอกเลยว่านี่คือสุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะ
ถูกต้องครับจุดนัดพบของคนลูกทุ่งครับวันนี้วันอาทิตย์ที่หกฮะแล้วก็เป็นวันแห่งความยิ่งใหญ่นะฮะของชาวลูกทุ่งที่ชอบเซิ
ค่ะ ใช่แล้ว อ่า
ง
นะคะรับรองการันตีความม่วนไม่มีพักตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ
ครับผม พี่อ๋อยชอบเซิงไหม
โอ้โหชอบอยู่แล้วหน้าห้าน
เซิงหน่อยไหม
จัดเต็มวันนี้นะคะ
เดี๋ยวหลังเวทีเราจัดหนักนะวันนี้
ตลอดไปแน่นอนนะคะตอนนี้ค่ะลูกทุ่งสแควร์ของเราถ่ายทอดสดไปนะคะที่แฟนเพจลูกทุ่งสแควร์ด้วยฝากทุกคนนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ครับ
ออกไปที่ Facebook ตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
ชวนเพื่อนๆมาก็ได้นะคะ
ใช่ครับเพราะวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีการถ่ายทอดสดนะฮะผ่านทางโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
YouTube อ่าลูกทุ่งสแควร์
ค่ะ
Facebook ลูกทุ่งสแควร์นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็ ค่ะนะคะมีการถ่ายทอดเสียงทางภาควิทยุด้วยนะคะเอฟ
ถูกต้อง
เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยและแอปพลิเคชันช้างไทยออนไลน์นะคะศิลปินในวันนี้ค่ะบุ๊คขาบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกนะคะในการรวมตัวกันของศิลปินลูกทุ่งแล้วก็หมอลำเต็มเวทีเลยค่ะ
เยอะมากครับผมเอาวันนี้ใครเป็นแฟนของใครกันบ้างครับผมขอเสียงกันหน่อยเร็ว
วันนี้นะโอ้โหศิลปินสาวสวยนะคะแบบว่านางเอกหมอลำนะอย่างเช่นก้อยชาลินีค่ะ
โอ้ โอ้โห มาไปแล้วครับ
เชอรี่ปิยพรนะคะ
ใช่หรือว่าจะเป็นเด่นชัยวงศ์สามารถนะฮะบวกกับพี่ศรีจันทร์วีศรีนะครับ
ค่ะแพรวธิดาเสียงวิหกค่ะ
หรือว่าจะเป็นบาสปัทมนันท์ครับผมร่วมกับแจนปิยพรครับ
ค่ะน้องเรไรไลฟ์สดก็แวะมาด้วยนะคะรวมถึง
ต่อด้วย
หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธรค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแยกไม่ออกเลยว่า เอฟ ซี มาเชียร์ใครมากที่สุด
เชียร์ทุกคนนะคะ
เชียร์ทุกคน
เต็มลานกิจกรรม Victory Point เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้นะและบอกเลยค่ะน้องบุ๊กว่า
ครับ
วันนี้นะคะกับสุดยอดหมอลำอันดับหนึ่งนะคะในยุคนี้นั่นก็คือ
ทีมนะศิลปินจากระเบียบวาทศิลป์ โอ้ไม่ว่า
ขอเสียงเอฟ ซี เต้ายองหน่อย
ขอเสียง เอฟ ซี พ่อเอภาคดีหน่อยเลย
เอฟ ซี ของท็อปธนาชัยและเต้าค่ะ
ขอเสียง เอฟ ซี บีบุษกร
ยังมี
และก็ขอเสียง เอฟ ซี
ท็อปนารากรด้วย
โอ้โหขนลุกเลยฮะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
สุดยอดมาก
เอฟ ซีพ่อยกแม่ยกมาให้การต้อนรับกันแบบเรียกว่าอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะครับที่เกาะพญาไทของเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ค่ะนอกจากฟรีคอนเสิร์ตแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นนะคะกับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะวิธีการก็คือไปตามบูธผู้สนับสนุนใจดีนะคะแวะตามบูธได้ทุกบูธเลยรับคูปองมานะคะเขียนชื่อนามสกุลและส่งที่บูธช้างไทยช้อปปิ้งลุ้นอยู่ในงานค่ะดีเจบุ๊ค
ถูกต้อง ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าใครนะฮะไม่รู้ว่าบูธมีตรงไหนบ้างสังเกตครับจะมีเต็นท์สีขาวนะครับอยู่บริเวณรอบงานเลยนะครับจากผู้สนับสนุนทุกคนนะครับมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับสามารถไปร่วมสนุกกับบูธผู้สนับสนุนกิจกรรมได้ทุกคนก็จะได้คูปองมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนแล้วก็มาหย่อนที่กล่องนะฮะเราจะมีกล่องไว้ที่ไหนครับ
ที่บูธช้างไทยช้อปปิ้งนะคะแวะได้ทุกบูธตลอดงานแต่ว่าต้องรีบคูปองยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากกับทองคำมูลค่า
อ่า
หนึ่งหมื่นบาทแต่ว่าต้องอยู่ในงานนี้เท่านั้นนะคะ
หนึ่งหมื่นบา ท ครับ
ห้ามกลับก่อนเด็ดขาดเลยนะคะ
แบบว่าลงทะเบียนเอาไว้แล้วแบบอุ๊ยกลับไปเงียบกลับไปนอนกลับไปรอได้ไหมที่บ้านที่ห้องไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะคะอ่ะและช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะก่อนที่เราจะไปมันม่วนซื่นกันนะคะ
ครับ ครับ
ขอเรียนเชิญพี่ช้างเดชาธรผู้บริหารของ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยและทีมดีเจ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
เรียนเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ช้างแล้วก็ทีมดีเจจากเก้าสิบกันด้วยนะครับ นี่ต้องบอกว่าแต่ละคนนี่หล่อไม่แพ้ศิลปินเลยโดยเฉพาะพี่ช้างสวัสดีครับพี่ช้าง
สวัสดีครับครับสวัสดีครับพลอยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ช้างคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกในวันนี้ซึ่งบอกว่ามันตื่นเต้นมากที่เราได้รวมแบบศิลปินลูกทุ่งหมอลำเต็มเวทีเป็นครั้งแรกของลูกทุ่งสแควร์เลยค่ะ
ครับก็เป็นความดีใจเพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้เป็นการรวมดาวรุ่งนะครับของเวทีลูกทุ่งหมอลำเนี่ยมาที่นี่เพราะว่าเป็นครั้งนี้เป็นความคิดตั้งแต่เริ่มต้นก่อนโควิดแล้วเคยคิดมาครั้งหนึ่งเพราะว่าเรามีแฟนรายการที่ติดตาม
อันนี้เป็นเอฟซีเต้าหยองเหรอ เหรอ อ่า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบ อยู่อะ
ครับ
ค่ะ
มีแฟนที่ชื่นชอบบทเพลงลูกทุ่งหมอลำเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็ในนั้นหลายคนมีการโทรหาพี่บ้างเพราะเราก็มี
ผมมาถ่ายยูทูบเฉย
Facebook เนาะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะจัดพวกหมอลำบ้าง
ถ่ายได้ปะ
เราก็
อยากจะม่วนอยากจะม่วนหน้า
ถ่ายได้ปะ ถ่าย
ใช่
ได้อ่
ถ่ายเจ้าได้ปะ
พี่ช้างก็เลยเกริ่นได้เกริ่นกับพลอย
า
สัมภาษณ์
จนถึงตอนแรก จะมีโอกาสแบบว่าให้เราทำอย่างนั้นบ้างไหมก็มีความคิดก่อนโควิดนะ หลังจากนั้นพอจะพอจะเริ่มคิดเอาโควิดมาซะก่อนทีนี้
อืม
ค่ะ
อ่าก็ว่ากันไปยาวเลยจนกระทั่งเรากลับมาจัดงานลูกทุ่งสแควร์ได้ครั้งหนึ่งไอ้ความคิดอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในใจก็เลยบอกทีมงานว่าน่าจะมีสักแมตช์หนึ่งอ่ะที่เรารวมดาวรุ่งของวงการหมอลำ
ครับ
มาขึ้นเวทีลูกทุ่งสแควร์สักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ให้ชมฟรีเลย
อืม
ค่ะ
แต่แต่พอคิดปุ๊บนะแค่คิดปุ๊บก็สลบเพราะว่า
สรุปว่า
คือวงการหมอลำเนี่ย
ค่ะ
คืองานก็ทุกจริงๆหาคิวยากมาก
งานเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะที่บางคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเดินทางเข้ามาอยู่กับเราบางคนมาอยู่แค่สี่สิบสามสิบนาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างเนี่ยกว่าจะรวมได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ใช้เวลาในการทำแล้วแต่ว่าดีใจที่ทุกคนนะพอ
ครับผม
ค่ะ
รู้ว่าเราจะจัดวันนี้ก็มากันอุ่นหนาฝาคั่ง
จัดเต็มมาเลย
ที่สำคัญ
ครับผม
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าพ่อพ่อพระของวงการลูกทุ่งหมอลำแล้วกันนะ
ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เฮียทวีชัยจากท็อปไลน์ก็แวะมาเยี่ยมเราที่อยู่ข้างเวที
อ๋อ
รู้จักท็อปไลน์นะครับตบมือให้เฮียทวีชัยด้วยนะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ตอนนี้ตรงนี้ครับ
นี่ก็เรียกว่าตัวจริงเลยแวะมาดูเองนะครับ
ค่ะมาให้กำลังใจพวกเรานะคะศิลปินลูกทุ่งหมอลำด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ครับ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณศิลปินลูกทุ่งแล้วก็ศิลปินหมอลำทุกท่านเลยนะคะที่ให้คิวกับลูกทุ่งสแควร์แล้วก็ทุกคนก็ดีใจที่ได้มาเจอแฟนๆทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
ครับผมเรียก
ค่ะ
ก่อนก่อนก่อนนิดหนึ่งแทรกสักสามสิบวิ
ได้ว่า ครับผม
ค่ะ
ก่อนไปนะเดี๋ยวขอตากล้องเดียวมา standby หลังเวทีเดี๋ยวจะมีเซลฟี่จากนี้ลงไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อ ค่ะ นะคะ
ต่อเลยครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าคือ เอฟ ซี ต้องการแบบไหนนี่พี่ช้างจัดให้ได้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นใน เอฟ ซี ทุกคนนะครับใครต้องการนะฮะรูปแบบคอนเสิร์ตแบบไหนกันบ้างอย่าลืม request มานะเพราะว่าเราได้เปิดรับนะฮะเอ่อเรียกว่าการ request นะฮะรูปแบบรายการลูกทุ่งสแควร์กันตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผม
นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะแจกทองคำหนึ่งหมื่นบาทด้วยอย่า
ครับ
ทองคำมูลค่า
ลืมเด็ดขาดมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่ง
อ่า
นะคะ ก็ <laughs> นะคะ ก็แวะตามบูธผู้สนับสนุนใจดีใช่ไหมคะพี่ช้าง
ครับ
ครับผมครับ
นะคะได้คู